อยากเป็นแฟนแต่ได้แค่เพื่อนคุย อยากเป็นแฟนแต่ได้แค่เพื่อนคุย I want to get the big voice. It's there right here. Okay. แฟนแต่ได้แค่เพื่อนคุย อยากเป็นแฟนแต่ได้แค่เพื่อนคุย เฮ้ยมันจะเกินปุยมุย เป็นให้เธอทุกอย่างแล้ว เธอไม่เคยมีฉันบ้างเลยหรือเธอเป็นแฟนแต่ได้แค่เพื่อนกัน เฮ้ยมันจะเกินไปมั้ง ก็หัวใจมันอยากถามได้แค่เพื่อนเท่านี้เกินปุยมุยเธอ ผมน่ะสู้ชีวิตแต่ชีวิตไม่สู้กลับ ทำแบบนี้ใจไม่ดีนะครับก็ไม่เคยสนใจและผมไม่เคยสนใจรสชาติชีวิตผมมันนี้มันก็เข้าไปผมก็มีเพียงแค่คุณคนเดียวไงแค่นี้มันจะเกินไปมุยอ่ะคิดว่าผมเป็นแค่เพื่อนอ่ะคิดว่าผมเป็นแค่เพื่อนไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงผมก็ไม่รู้ผมไม่เคยสนใจแล้วก็รสชาติชีวิตผมมันนี้มันก็เข้าไปผมก็รู้ตัวดีว่าผมทำอะไรลงไปบ้างแต่ว่าตอนนี้ฉันก็ไม่เคยสนใจฉันอยากจะมีแค่เธอคนเดียวนะจะว่าเปล่าแต่ว่าตอนนี้ผมก็ไม่เคยสนใจผมไม่อยากคิดเหมือนดังเก่าผมไม่อยากคิดไปจะดังเก่าแต่ว่าตอนนี้ผมไม่เคยสนชีวิตของผมก็ไม่เคยรักแต่ว่าตอนนี้ผมก็ไม่รู้ไม่เคยสนใจไม่เคยสนใจตอนนี้ผมก็ไม่อยากมาสนใครรสชาติชีวิตของมันนี่มันก็ไป เอ้ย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 ผมไม่อยากมีใจให้ใครอยู่แล้วนี่ก็นอกจากคุณแค่คนเดียวก็คุณนั้นน่ารักก็เธอน่ะสดใสก็ผมไม่ใจให้เธอคนเดียวอย่างไรนะครับ ถ้าคุณมาทำแบบนี้ใจผมไม่ดีนะครับผมแค่จะบอกเลยให้นะไอ้เจ้าสุนน่ะอยากเป็นแฟนแต่ได้แค่เพื่อนคุย เฮ้ยมันจะเกินปุยมุย ไปไหนเธอทุกอย่างแล้วเธอไม่เคยมีฉันบ้างเลยหรือเธอแฟนแต่ได้แค่เพื่อนกันเฮ้ยมันจะเกินไปมั้ง ก็หัวใจมันอยากถามได้แค่เพื่อนเท่านี้เกินปุยมุยเธอ เกินปุยมุยเธอ อ๋อก็ผมนะสู้ชีวิตแต่ชีวิตแม่งสู้กลับมาทำแบบนี้แต่ผมก็ไม่ดีนะครับผมก็ไม่เคยสนใจใครอยู่แล้วชีวิตของผมก็ไม่อยากประสบใครก็เธอน่ารักน่ารักที่สุดไงล่ะก็ผมจะเธอคนเดียวก็ผมมีใจให้เธอคนเดียวไงล่ะโอเคไหมโอเคหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้ผมก็ไม่เคยสนใจถ้าเกิดว่าเธอไม่พอใจอะไรตัวตัวกับผมก็ได้นะ เอ้ยเอ้ยแต่ไม่ต่อยถึงอยากโดนใจอ่ะอยากโดนใจยังไงก็เธอดีใจเพิ่มมาได้ต่อจีก็ไม่รู้เพราะอะไรดีผมก็ไม่รู้จะทำไมดีเพราะผมคิดเพลงไม่ออกละผมเขียนเพลงไม่ออกนะขอเวลาสักครู่คิดแป๊บโป้แต่ว่าตอนนี้ผมก็ไม่เคยสนใจ ผมไม่เคยสนใจผมชอบคุณครับก็ผมได้ชอบเธอนะครับเอ้ยเอ้ยมากินข้าวด้วยกันไหมนัดมันเลยกี่ทุ่มล่ะเอ้ยเอ้ยแต่ว่าตอนนี้ผมก็ไม่อยากสนใจก็เธอน่ารักเกินปุยมุ้ยแต่เธอคิดว่าผมแค่เพื่อนเองอะ เอ้ยเอ้ยผมอยากจะบอกไปว่าอยากเป็นแฟนแต่ได้แค่เพื่อนคุยเฮ้ยมันจะเกินปุยมุย นี่ก็แทบจะตุยแล้ว เธอไม่เคยมีฉันบ้างเลยหรือเธอเป็นแฟนแต่ได้แค่เพื่อนกัน เฮ้ยมันจะเกินไปมั้ง ก็หัวใจมันอยากตาม ได้แค่เพื่อนเท่านี้เกินปุยมุ้ยเธอ
เกินปุยมุ้ยเธอ
เกินปุยมุ้ยเธอ ได้แค่เพื่อนเท่านี้เกินปุยมุ้ยเธอ อยากเป็นแฟนแต่ได้แค่เพื่อนคุย